ผู้ขายผู้ขายโอ้ แมนมันแมนมันแมน
ยุงนะยุงนี่ตัวนึงนะ
อ๋อน่ะแน่แน่แน่ <laughs> แกกลูกแมนแมนแมน1 2 3 1 1 2 3 2 1 2 3 3 1 2 3 4ตามติดชีวิตน้องโฟกนะครับขณะนี้เวลา 12:56 น.วันๆเขาทำอะไรบ้าง อ๋อวันนี้เท่าแก่มาตรวจเช็คสต็อกแอร์นะว่ามีกี่ตัวมาตรวจสอบเช็คซะหน่อยซิว่าสินค้าอยู่ในสภาพดีหรือเปล่านะคะการเช็คของเขาจะเอามือแหย่เข้าไปในรู โอเคไหม โอเคไหมสินค้าโอเคไหมครับเท่าแก่ ตรวจสอบก่อนสิโอ้ยมันโอเคไหมเนาะ มาเดินดูงานนะครับตามโฟกไปครับ มาตรวจงานหน่อย อันนี้เท่าแก่น้อยกำลังมาตรวจสอบงานอยู่
กรองน้ำมันกรองแอร์กรองอากาศ
มันไม่ใช่ก็ทิ้งเลยของ
อันนี้ช่างท็อป
อ๋อน้องโฟกซอง
เออมันว่างขนาดนั้นเลยอ่ะหนึ่งเอ้ยงานเยอะแยะ
ทำไร ช่วยป๊าป๊าประกอบจานใครก็ว่าอันนี้คือทำงานอยู่บันทึกสตอรี่เก็บไว้ให้ลูกดูไง
โอ้โห
ตอนโต
sorry อะไรเธออาละวาดอะไรเยอะแยะนี่เธอ
อ่ามา
ก็บอก memory เต็ม memory เต็ม มันถ่ายอะไรลงมันไม่รู้เรื่อง
ลืมตั้งค่าเว้ย จะยืนเหรอจะยืนเหรอ โอเคเย็นมื้อนี้ของน้องโฟกคือ ผัดเผ็ด
ไหนโปเด้ โปเด้ มา หนูผสมน้ำยัง
ยัง
ไปผสมน้ำเลยเอาลูกอาบน้ำ <laughs> ตึ้ง ไปอาบน้ำโฟก หนึ่งมันดึกแล้วมันจะเย็น
โอ้โฟล์คซอง อาบน้ำแล้วสบายตัวไหมครับ ฮะสบายตัวไหมลูก